แจ๋ว
สวัสดีครับวันนี้ แฟนๆเรียกร้องนะครับวัวตัวเมียของทีมงานลุงอำนวยนะครับวันนี้มาลงแล้ว นะครับผมเดี๋ยวจะให้นายฮ้อยเขาเปิดราคานะครับ นายฮ้อยมีราคาไหนบ้างครับไล่มาเลยครับผม
เปิด คู่แม่ลูก ประเดิมเลย
คู่ไหนครับ
คู่นี้ครับสองหมื่นหกพันห้าร้อย
นี่นะครับคู่นี้คู่แม่ลูกครับ ตัวเมียเนาะลูกอ่ะ
ลูกตัวเมีย
นี่ครับผม ลูกประมาณตัวที่เท่าไหร่
ลูกประมาณตัวที่ที่สองเนี่ยไม่เกิน
ครับผม แล้วแม่คู่ไหนครับ
ไม่ นี่สองหมื่นสองพันห้าร้อย
นี่ครับผมลูกตัวผู้ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียเหมือนกันนะครับ ลูกเล็กๆครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับคู่นี้แม่ลูกตอนนี้มีสองคู่แล้วมีกี่มีอีกไหม
ครับ มีอีกสองคู่ใหญ่นี่
ครับผม
คู่นี้
แม่ไหน
นี่นี่นี่
แม่ขาวเนี่ยนะ
แม่ขาวลูกแดง
แม่ขาวลูกแดงเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพัน
นี่คู่ละสามหมื่นห้านี่แดงลูกแดง
แม่ขาวลูกแดงนี่แม่นี้เป็นลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมียครับ
แม่นี้ลูกตัวผู้
ครับลูกตัวผู้
แม่มันอยู่ไหน
นู่นนู่นนู่น
แม่แม่แม่แดงนี่ใช่ไหมโอ้
แดงสวย ใช่ครับ
แม่แดงลูกแดงครับแม่นี้สวยครับ
สามหมื่นห้า
คู่นี้ก็เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ครับ
ราคาบอกไว้
ครับผมต่อได้เนาะ อ่าเรามีไหนครับ
แล้ววัวตัวเปล่า
นุ่นแม่ลูกไหมเนี่ย
นู่นแม่ลูกครับสองหมื่นห้าพันห้าลูกตัวเมีย
สองหมื่น ห้าพันห้านี่ แม่ก็จะผอมหน่อยครับก็ราคาก็ต่ำลงมาหน่อยเนาะ
ครับ ลูกแรกครับสด
ครับ ลูกตัวแรกครับที่ จะซื้อไปนี่ต้องถ่ายพยาธินะครับจะมีเห็บมีอะไรอยู่เลยนี่ติดตัว
เดี๋ยวฉีด ฉีด พยาธิพร้อมครับวัคซีน
ครับผม อ่าต่อไปครับไล่มา
ต่อไปเป็นวัวตัวเปล่าครับมีเจ็ดตัว
ตัว เจ็ดตัวตัวละ
ตัวละสิบหกห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยราคาร้องตัวนี้นะครับตัวหนึ่งอ่า
หนึ่ง ครับสองนี่
นี่สองครับผม
สามนี่ครับ
ครับ
สี่ครับ
สี่ตัวไหน
ห้าหกนี่นี่
นี่ตัวนี้นะ
นี่ครับ
แล้วก็
สี่ห้าหกหกตัวครับ
ครับผมหกตัวอีกตัวหนึ่ง
เอ๊ะชุดนี้ชุดนี้มีหก
อ่าหกตัวนะครับราคาครับ
ตัวละสิบหกห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับสามตัวนี่ครับเป็นตัวอย่างนะครับ
แล้วมีนางตัวละหมื่นสองอีก ห้าตัวครับ
ครับผมชี้เลยครับ
นี่ครับ หนึ่ง
นี่นะครับ ตัวเหลืองนี่เนาะ
ครับตัวเหลืองนี่ครับ
แล้วก็ตัวนี้ครับแบบนี้หมื่นสองนะครับ
ครับสอง นี่ครับตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ครับ
ก็อยู่ในชุดหมื่นสองพันเหมือนกัน
อยู่ในสองพันเหมือนกันครับ
ใช่ไหมเออนี่ตัวผู้ครับผม
สามนี่ครับ นี่ครับ
แล้วก็ตัวนางนี้
ใช่สี่ห้านู่น
นี่ สี่ตัว
ห้าตัวนู้นตัวอ๋อหน้าหน้าใบโพ
อ่าห้าตัวนู้นนะครับตัวนี้นะครับห้า หนึ่งหมื่นสองพันนะครับ
ลูกวัวมีสามตัวครับนี่นี่ตัวละแปดพันห้า
ครับผม นี่สองตัวใช่ไหมที่อยู่หน้าเนี่ย
ครับ เนี่ยสองตัวแล้วตัวนี้ตัวนึง
ตัวนี้หนึ่งตัวเป็นตัวเมียทั้งหมดไหม
ตัวเมียทั้งหมดครับ
นี่นะครับนี่นี่หนึ่งสองสามนะครับ
ครับราคา
ตัวละ แปดพันห้าร้อยบาทนะครับไม่ถึงหมื่นนะครับ
ครับผม ไม่ถึงหมื่น
ตัวนี้คุณดีจังแล้วมีไหนอีกครับ
คู่ใหญ่ครับบะมั่น
นี่อ่าต่อไปเป็นบาร์มันนะครับนี่
ห้าสิบห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพัน
นู้นประกันท้องเลย
ตัวนี้รับประกันท้องเอาดูครับ ดูครับตัวนี้ท้องแน่นอนนะครับในห้อยเขารับประกันให้แล้ว นี่ครับผม ห้าหมื่นห้าพันก็ตัวละสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเนาะราคาร้องเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ด้วย คู่กับตัวนี้นะครับห้าหมื่นห้าพันนะครับ
เลือดสูง
บาร์มันดีครับแบบนี้ อันนี้มีลูกใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้มีครับที่ว่า
อ๋อที่ว่าเป็นคู่แม่ลูกเนาะได้
สองหมื่นหกห้าร้อย
โอเคครับผม ดูนะครับใครสนใจก็มาดูครับเดี๋ยวลงเบอร์ในห้อยไว้นะ เอาเบอร์ในห้อยกันเลยครับผม
ครับผม
นี่มาดูได้นี่นี่เป็นแม่นะครับ
นี่ครับแม่ลูกครับตัวผู้
นี่ลูกตัวผู้นะครับดูกันอีกทีนะครับ เต้านมมันเสียหรือเปล่านะในห้อย
ไม่ไม่ครับ
อ๋อ มาดูกันนะครับ
นมสมบูรณ์ครับ
ชุดนี้สมบูรณ์ดีใช้ได้โอ้ชุดนี้ไปจากแม่สอดนะครับกว่าจะได้ลงมาก็ยากเย็น <laughs> มีตัวแต่ไม่มีเบอร์หูก็ลงมาไม่ได้นะครับ มากันแบบหลวมๆเลยครับวันนี้ไม่แน่น
มาสบายสบาย
<laughs> โอเคฝากติดตามด้วยครับผม
ครับผม
ลุงอำนวยมาแล้ว ครับพี่สวัสดีครับพี่
น้อย ที่บอดนั่นแหละ
บอดไหน
ไม่รู้อะ
สองตัวนี้นะครับ ฮะนี่เห็นหัวแล้วเนี่ยบอดแล้ว ไม่ใช่สองตัวนี้
บอดโค้งโตเขาอะ